Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกม ช่อง GamMariano นะครับ ก็หายไปนานเลยนะสำหรับคอนเทนต์คลิปแนะนำนิยายและมังงะเล่มแปลไทยต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะอัปเดตข่าวอยู่ในเพจ Facebook ซะมากกว่า แล้วก็เป็นฉบับญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ด้วย นั่นแหละครับ สิ่งที่แอดแกมจะมาพูดถึงในคลิปนี้ นั่นก็คือแอดแกมจะมาสอนคุณผู้ทุกท่านที่สนใจจะซื้อนิยายมังงะฉบับญี่ปุ่น อีบุ๊กบนเว็บ BookWalker Japan นั่นเอง ต้องขอเกริ่นก่อนเลยครับผมว่าแพลตฟอร์ม BookWalker เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มอ่านนิยายมังงะอีบุ๊กแพลตฟอร์มหนึ่งที่ถือว่าได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม โดยแพลตฟอร์มแม่เนี่ยก็จะอยู่ที่ญี่ปุ่น bookwalker.japan จนได้มีการขยายสาขาไปทั่วประเทศ ได้มีฉบับ global รวมทั่วโลกเป็นฉบับภาษาอังกฤษด้วย และล่าสุดเมื่อประมาณปี 2 ปีก่อน ก็ได้มีการมาตีตลาดในไทย เปิดเว็บไซต์ในไทยเป็นที่เรียบร้อย และนั่นแหละก็คือที่มาของคลิปนี้ ซึ่งแกมจะมาสอนผู้ทุกท่านที่สนใจจะซื้อนิยายกับมังงะฉบับญี่ปุ่น และก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub และ2ไลค์2แชร์2 sub ให้แกมด้วยนะจ๊ะ และเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาเราไปรับชม วิธีการซื้อนิยายมังงะ อีบุ๊กเว็บ BookWalker Japan กันได้เลยจ้า Let's go สิ่งแรกที่ทุกท่านจะต้องทำก่อนที่จะซื้อนิยายมังงะอีบุ๊กในเว็บ BookWalker นั่นก็คือการสมัครสมาชิก ซึ่งไอแกมต้องขอบอกไปก่อนเลยนะครับว่าบัญชีของ BookWalker สามารถใช้ร่วมกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็นฉบับญี่ปุ่นหรือประเทศไทยหรือ global วิธีสมัครก็ไม่ยากครับ มาที่ BookWalker Zone Japan ก่อนก็ได้ ทุกท่านก็จะเห็นที่มุมซ้ายบนจะมีรูปแม่กุญแจ ซึ่งตรงนี้ก็คือปุ่ม Login และไอ้รูปที่เป็นบุคคลเนี่ยก็คือรูป Sign Up หรือว่าสมัครสมาชิก ซึ่งถ้าทุกท่านอ่านญี่ปุ่นไม่ออกก็สามารถใช้ Auto Translate ก็จะพอแปลตรงตัวให้มันอ่านได้อยู่นะครับผม คลิกไปเลย ทีนี้ทุกท่านก็สมัครสมาชิกไป ซึ่งมันสามารถล็อกอินโดยใช้บัญชีของ Google หรืออื่นๆได้ แนะนำว่าใช้เป็นบัญชี Google Login เพราะว่าเกมก็ใช้บัญชี Google Login อยู่ บัญชี Google เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ร่วมกับ BookWalker โซนประเทศไทยได้ด้วยนั่นเอง หลังจากที่ทุกท่านล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย ทุกท่านก็เลือกนิยายที่สนใจที่จะซื้อในช่วงนี้ ติดตามนิยายที่ออกใหม่ๆเนี่ย ก็มาที่หัวข้อตรงนี้ครับ New Literature มันก็จะขึ้นเลยว่าช่วงนี้นิยายออกใหม่มีเรื่องอะไรบ้างนะผม อันนี้คือรวมทุกสำนักพิมพ์ของญี่ปุ่นเลย เมื่อคืนนี้แกมได้ซื้อนิยายแผนกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นของนายมืดมนเล่ม 7 ที่เป็น After Story ถ้าเรื่องไหนที่ซื้อไปแล้วมันก็จะขึ้นให้ read แบบนี้ ส่วนเรื่องไหนที่ยังไม่ได้ซื้อมันก็จะขึ้นเป็นรูปตะกร้า ต้องขออธิบาย rate ราคานิยายตอนนี้ก่อนนะครับผม rate นิยายเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ2 rate rate แรกเลยก็คือไม่เกิน 1,000 เยน จะมีตั้งแต่ 700 เยนขึ้นไปที่เป็นเงินไทยแล้วก็จะประมาณ 160 ถึง 170 บาท ส่วนอีก rate หนึ่งนั่นก็คือ 1,000 เยนขึ้นไป ก็จะประมาณ 1,100 เยนหรือ 1,400 เยน 1,500 เยนก็ประมาณเกือบๆ300 บาทสมมติถ้าแกมอยากซื้อนิยายเรื่องเกษตรตามใจพี่ในต่างโลกเล่ม 18 ก็คลิกใส่ลงตะกร้าเข้าไปเลยแบบนี้ และเมื่อหยิบใส่ตะกร้าเสร็จเนี่ยมันก็จะไปขึ้นโชว์ที่มุมขวาบนนะผมว่าในตะกร้าคุณเนี่ยมีหนังสืออยู่กี่เรื่อง ถ้าทุกท่านพอใจแล้วก็คลิกที่ปุ่มตะกร้าตรงนี้ครับผมทีนี้มันก็จะขึ้นมาว่าให้เราชำระเงินนะครับผมเราก็ติ๊กถูกไปว่าเราจะเอาเรื่องนี้ แล้วก็กด payment method ซึ่งจะเข้าไปที่เลือกช่องทางการชำระเงิน ซึ่งตรงนี้มันมีให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษด้วย เขาก็จะให้เราเลือกช่องทางการชำระเงิน ซึ่งเราจะใช้เป็น True Wallet เราก็ใส่เป็น credit card ซึ่งเราก็จะใช้เป็นตัว V card ของไอตัว True Wallet นะเนาะส่วนด้านซ้ายเนี่ยถ้าเรามี coin เราสามารถใช้เพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อได้ เมื่อเราทำอะไรตรงหน้านี้เสร็จสรรพเรียบร้อยให้กด Pay with Select Method ไป ตรงหน้านี้มันก็จะเป็นข้อมูลบัตร credit card ที่เราใส่ไป ซึ่งไอตรงนี้ของไอแกมก็คือผูกกับบัญชี True Wallet ไว้อยู่ มันก็จะให้ใส่เลขหลังบัตร 3 ตัว แล้วเราก็คลิกไปต่อ ทีนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นการยืนยันละว่าให้เราเข้าสู่หน้าชำระเงินของทาง True Wallet เขา เราก็คลิกไปต่อ เมื่อมาถึงหน้านี้ทาง True Money Wallet จะส่งรหัส OTP ให้เราบนมือถือ ซึ่งเราก็กรอกไปแล้วก็กด Submit พอกด Submit เสร็จปุ๊บ การชำระเงินก็จะเสร็จสิ้น และเราก็จะได้หนังสือที่ซื้อมานั่นเองนะครับผม โอเคถัดไปเราไปดูหนังสือในชั้นกันนะครับ กลับมาที่หน้า home ของ BookWalker Japan นะครับผม เราจะไปดูหนังสือที่เราซื้อแล้ว ให้เราคลิกที่รูปชั้นหนังสืออยู่ที่หัวมุมขวาบนใกล้ๆตะกร้า เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นโชว์เลยครับผมว่าเรื่องไหนที่เราซื้อมาแล้วบ้าง โดยบนสุดจะขึ้นเป็นหนังสือล่าสุด หรือเราจะกรองให้มันโชว์เฉพาะหมวดหมู่ที่เราต้องการได้นะครับผมทีนี้เรื่องไหนที่เราสนใจที่เปิดอ่านแล้วก็กดปุ่มอ่านแบบนี้ได้เลย หรือคลิกเข้าไปในเรื่องแบบนี้ แล้วก็ค่อยกดปุ่มหนังสืออย่างนี้ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็จะสามารถเลื่อนอ่านได้เลย โดยที่นิยายญี่ปุ่นจะอ่านจากขวาไปซ้ายนะผม เรื่องแผนกอบกู้อันนี้ก็จะมี 247 หน้า เราก็จะอ่านได้ช่ำๆเลย แล้วก็มี setting สามารถเพิ่มขนาด font size ได้ หรืออ่านแบบหน้าเดี่ยวหรือหน้าคู่ได้ การ setting วิธีการอ่านก็จะคล้ายๆกับแอปอ่านอีบุ๊กทั่วไปเลยเนาะทีนี้หัวข้อถัดไปที่แกมอยากจะพูดหน่อยก็คือ เราสามารถอ่าน BookWalker Japan เนี่ยผ่านแอปในมือถือได้ทั้ง Android และ iOS วิธีก็ไม่ยากครับ เราก็ไปที่ App Store นะครับผมแล้วเราก็ search คำว่า BookWalker นะครับ จากนั้นมันจะโชว์ขึ้นมา 2 แอป คือเป็นของโซน Thailand กับโซนญี่ปุ่น ให้เราโหลดโซนญี่ปุ่นมา แต่ทีนี้มันไม่มีของ global เราต้องเปลี่ยนภูมิภาคไปประเทศอื่น เพื่อที่จะโหลดตัว global โดยส่วนตัวแล้วไอ้แกมมี BookWalker 3 เวอร์ชันนี้เลย ทุกท่านสามารถอ่านนิยายฉบับญี่ปุ่นได้ทั้งแอป global หรือตัว Japan ซึ่งในคลิปนี้เกมจะสาธิตตัว global เพราะว่ามันคล้ายๆกันนั่นแหละครับ พอเข้ามาหน้าแอปแบบนี้แล้วตอนแรกมันจะเข้าไปที่หน้า Store ซึ่ง Store ตรงนี้จะเป็น Store ของ global จากนั้นให้เรามาที่ My Library ซึ่งเป็นหนังสือทั้งหมดที่เราได้ทำการซื้อเอาไว้ มันจะขึ้นมาเลยว่าเดือนไหนของปีไหนเนี่ยเราซื้อนิยายเรื่องไหนไว้บ้างทีนี้เราอยากอ่านเรื่องไหนเราก็คลิกเข้าไปเลยครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยครับผมเราก็สามารถเลื่อนได้เรื่อยๆ ตั้งค่าได้เหมือนตัวหน้าเว็บบน PC เลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนซื้อนิยายมังงะอีบุ๊กบนเว็บ BookWalker Japan นั่นเองจ้าสำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามไอเกมใต้คลิปนี้ หรือไปคอมเมนต์พูดคุยที่เพจ Facebook ได้นะจ๊ะ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub ให้เกมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้เกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าทุกคน